ครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับพี่เขียวสวัสดี
ครับ
ะ
เลขมาแต่ไสคือว่าอันแฟนถือ
ครับสวัสดีครับ
แปะเลขนี่ล่ะว่า ไอ้ ที่ว่าไปนอนโลงนี่ล่ะนอนโลงนี่ล่ะไปนอนโลงนำกันมื้อนั้นน่ะพูน แฟนก็ไปนอนด้วยกันมื้อนั้นแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเนาะแม่นบ่
จ้า
ครับจับขาสัตว์กันในโลงอยู่มื้อนั้น
<laughs> คุ้มอยู่เมียเขาลงอยู่มื้อนั้น
อยากถูกเลข อยากถูกเลขกันดอก
เออ
ระหว่างซี้ จั่งใดอั่นว่าอั่นลูกสาวฝันว่ามีผู้มาบอกพอนอนได้2-3มื้อมีคนมานำมาบอกลูกสาวอยู่เรือน
อืม
ครับ เป็นผู้หญิงใส่ชุดขาวครับ ใส่ชุดขาวนำมาบอกว่า อั่นให้ซื้อ89เด้อว่าซั่นเอ้ยมา
งวดที่แล้วใช่ไหมพี่
งวดที่แล้วนี่ล่ะครับว่าไปนอนโรงมาได้2มื้ออิหยังนี่ล่ะเขานำมาบอก
อ๋อเขานำมาบอก
บอกบ่ได้มาบอกมาบอกลูกสาวแทนนะ
อ๋อ
ครับ
ทำไมพี่เขียวไม่โทรบอกทางช่องด้วย
<laughs> ก็ เขาก็บอกใส่หูอยู่ว่ามีคนมาบอกมาบอกนะแต่ว่าผมก็ไปว่าหลัก8เนาะงวดนี้มันบ่ล่ะเมื่อกี้นี่มันบ่ล่ะ8อย่างเดียว
งวดใหม่นี่บ่
บ่งวดเมื่อกี้นี่นะครับงวดใหม่ผมก็ฝันแล้วครับ
อืมฝันว่าไงพี่
ฝันว่าได้ เห็นปลาบ่เอาแหไปหว่าน ลงไป หว่านลงไปก็เป็นปลานิลตัวบักใหญ่เลยนะ
เออ
ปลานิล คือฝันว่าจั่งซี้นะปลานิลตัวบักใหญ่เลยอุ้มขึ้นมาใส่แหขึ้นมา ว่าแต่มี8อีกแล้ว8อีกแล้ว
แปดอะไรครับ
เพราะว่ามันอาจจะเป็น8ปลานี่ก็8อยู่แล้ว
อ่า
81
81
81
อ๋อตีพี่เขียวตีเป็น81เหรอครับปลานี่
ครับปลาตัวเดียวครับ
81
ครับแต่แหนำก็สิเป็น แห5แห6กันเนาะครับเนาะมันเปียแปลได้ทักนั้น
815บ่
815
815 81
ครับ งวดที่แล้วนี่แปลเลขมือถือซื่อครับเดี๋ยวฝันเห็นลุงศรีกับผู้หญิงนะ
อืม
ลุงศรีแล้วก็น้ำซีที่ออกซีนะแปลว่าถือซื่อเดะ
ครับ
ลุงสีกับสี่ผู้หญิงกับสี่
ครับ แม่นเพิ่นมาเอากัน งวดมื้อหนึ่งแค่ได้เลขมันออก24งวดที่แล้ว
เขียวฝันแค่เดียวเนี่ยบ่ค่ะ
ฝันทีเดียวเลยนะมันจะฝันครับ มันจะฝัน ที่ว่าฝันได้ปลานี่ล่ะ
ฝันว่าได้ปลานะเขียวอายุจักปีแล้วค่ะ
47ครับ
47
47เลยมาจากมือครับเลยมา20มื้อ
47 48
ครับ
ใช่อายุไปน้ำฝันได้ปลา
อู้ปลาตัวใหญ่
ของงวดก่อนเนาะค่ะเนาะแต่มีเด็ดๆกะโทรหาในเด้อค่ะ
อันนี้ของงวดใหม่ครับเนี่ย
งวดใหม่เนาะ
นี่เขาว่าได้ปลานี่งวดใหม่ครับ
815เหรอครับ
ครับ
แหตีเป็นห้า
ครับแหหา
แหห้าแหหก
ครับ แหหาแหหก
แล้วหกนี่มาใส่ตัวไหนครับ815 816นี่แหละครับ
ครับแม่ครับมันเป็น แม่นี่เป็นหาเป็นหกมันตีได้สองอย่างปลาตัวเดียว
815 816นะครับ
816นำอยู่บ่
ครับ วิ่งแปดเหมือนเดิมเหมือนกันครับแปด
เอานำบ่816ไปสิเขียน บ่เอาเฮาก็สิบ่เขียนน้ำสิหลายตัว
อืม
นะครับก็ ฝันได้มันต้องฝันนะครับ
เอาต่อไปแล้วค่อยมาย้ำกันใหม่
ครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นสินำมาบอกอีกบ่เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่นก็นำมาบอกลูกสาวแทน โอ้โหเพิ่นนอนโลง
อันผู้ใดก็มาบอกจังค่อยถือกเจ้าของปล่อยคือบ่ถือกว่า
ก็ลูกไปนอนโลงมานั่นล่ะเขามานำมาบอกว่าบัดนี้เขาว่าบ่ได้มาบอกผมก็บอกลูกสาวแทนนะ
ลูกสาวอายุจักปีจ้ะ
ประมาณ20กว่าปีครับลูกอยู่
เพิ่นบอกว่าจังใดจังใด
เพิ่นบอกว่า อยากว่าถืออยากถือเลขบ่ คันลูกสาวว่า ไปถือ อันซื้อ89เด้อ
89เด้อว่าซั่น
ล่างบ่ต้องกลับ
อืม
ตัวเดียวครับ
บ่แม่นน้องงวดที่แล้ว
เป็นของงวดที่แล้ว
บอก816เอาอยู่
แต่ไปนอนโล่งมานั่นล่ะ
ถาม
เขานำมาบอกว่า
816นี่เอาไหมพี่
เอาครับเอา
เอา
เป็นตัวรองเนาะ
ครับ
816นะครับ
อันนี้ต่องวด
วิ่งแปด
เห็นแต่ว่าถือเลขสนอกบอกทางช่องคือบ่มีสนอกมาได้แท้ลูกสาวฝันแล้วมาบอกยังถือคนมาค่ะ
เด่น คือ ครับ
งวดนี้วิ่ง8เนาะค่ะ
แปดแปดไม่
มักตัวมูมักตัวใดค่ะ
81กับ51ครับ
81กับ51
ครับ
คือตัวมัก
ครับ เพราะว่าฟันมันได้อุ้มปลาขึ้นมา วานลงไปกับปลา เพราะว่าเคยฟันลักษณะนี้นะมันออกกันอัน18วันนั้นที่ลูกไอ FC ถือวันนั้นกับ18ที่วันนั้น วันนั้นก็ฝันแบบนี้ล่ะ ว่านั่นมีปลา ตอนนั้นเป็นปลาดุกวันนั้น
อืม
ปลาดุก
อันนี้เป็นปลาอะไรครับ
มันเป็นปลานิล
อ๋อปลานิล
ปลานิล
ปลานิล
มันก็เป็นตัวแปรได้สองอย่างนะปลาเพราะว่ามันเป็น7181ไปสินะเลขเนาะเพราะว่ามันเป็นปลานิลครับมันเป็นปลานั่น
อืม
เป็นปลานิล นี่แหละ ก็ได้ตัวเดียวฟันมาได้ปลานิลตัวเดียวมันตีออกมาได้คือ81กับ71เนาะแม่นบ่ปลานิลมันมีเจ็ดที่ตัวเนาะแม่นบ่
ครับ
แม่น
71ด้วยเหรอพี่
ครับ เพราะว่ามันแปลมาได้สองอย่าง
โอ
แปล้ว่าปลาแปด
ปลาแปด
ครับ
ปลาตัวเดียว
อาจจะเป็น81อาจจะเป็น71อย่างนี้แหละครับ
ครับ
71
อันนี้คือแปลมาได้ทำนะ
871
ไหนยกให้ดูหน่อยครับพี่
เจ็บบ่
ไหนตั้ง นี่นะครับผมแนวทาง
คือบ่ได้ตัดอันนั้นเนาะ15กับ18เนาะ แม่นบ่ครับบ่ได้ตัด
ไม่ต้องตัดนะพี่
บ่ต้องตัดดอกให้เขาเจ้า ยิบซี่เพิ่นมักตัวใดก็ตัดเอา
ให้เขาเจ้าติด อืม
มีอายุพี่เขียวด้วย47 48ใช่ไหม
อายุ47ย่าง48
ว่าแต่47ได้จักมื้อ
วันว่าได้จับปลาตัวเดียวเนาะค่ะ815 47 48
ครับ
816คือตัวรอง แล้วก็71
ครับเปลือกมาจากประมาณนั้น81 71 8มา กับ51ไป
ครับพี่มาทางนี้สักนิดครับพี่
51
ครับจะได้เห็นกันชัดๆนะครับผม
พี่เขียวชอบ
เดี๋ยว FC ว่ามองไม่ชัดนะฮะ
แล้วก็ตองหวดไปก่อนเนาะค่ะ
เสียงก็ต้องปิดยากแบบ
แนวทางของพี่เขียวนะครับ งวดที่แล้ว78 89ใช่ไหมลูกสาวมาบอกเนาะ
ครับ
บอกวันเลขออกเลยใช่ไหมครับ
บ่แม่นนอนไอ้นอนโลงได้2มื้อแล้วว่ามีผู้มาบอกอะ
อ่า โอ้
บอกลูกสาว
ครับ ทางของพี่เขียวนะครับผม
ใกล้ๆเช้ามื้อเลขออกสิได้บ่สิบ่ได้มาพี่อีกบ่ จังสิได้จ๊ะๆเนาะ
แม่นก็
ถ้ามีโอกาส
บ่ต้อง ครับเพิ่นมาบอกอีกทีหนึ่งก็สิ บ่ต้องกลับเลขมันบ่ให้กลับ
อย่างว่าตอนนี้เป็นอย่างบ่เห็น เออเอาถอยลงใจหน่อยเออ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางที่เกี่ยวคนนอนในวงนะคะชอบจังตามเด้อค่ะแต่งวดไว้ก่อน
นะครับแนวทางของพี่เขียวนะครับผมประจำงวดวันที่ 17 มกราคมนะครับผม 2567 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ